โอ้ย โอ้ย
Fire in the hole!
กู
Headshot.
โอ้ พูดหน่อยดีครับ วันนี้ก็นอนดึกหน่อยนะครับ
Helmet protection.
โอเอทอง
Fire in the hole!
Helmet protection.
นี่ครับมีดแม่ง มีดแม่งเทพ มีดแม่งเทพชิบหายนะครับ ประมาณ 300 กว่าแคทนะครับ ฮะ อุ้ย กูก็อันเดียวกับมึงนั่นแหละ ไอ้เหี้ย อย่าให้กูมีปังตอแล้วกันล่ะ เทพไง เทพไง มึงโดน M7 มันได้ยินเสียงหนูไหมพี่เบล
Helmet protection.
ไอ้สัตว์ออกไป เออ ตายห่า ใครใช้ M7 มั่ง กด 1 ผมเทพนะครับ อี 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 อี
Fire in the hole! Fire in the hole!
เอาฟรีอะ
Fire in the hole!
ผมเพิ่งยศขีดเดียวนะครับ แต่ผมเทพแล้วกันละล่ะครับ โอ้ ผมตายห่า
Fire in the hole!
น่าว่าจะซื้อมีดหมอ เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนเถอะ อุ้ย มันเก่งนะก๋อ มันเก่งนะก๋อ ผมชนะ ผมเทพ ฮะ เออ